สวัสดีครับ วันนี้คุณยายชีมาขอไลฟ์สดนะคะ จะพาน้องโชคดีไปพันแผล จะมีพ่อแม่มารับอุปการเลี้ยงดู น้องโชคดีนะคะ จะพาไปแผลหายคลินิก น้องก็จะได้เดินทางไปอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นพรุ่งนี้ ก็เลยพาเขาไปหาหมอก่อน ปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ก็มาไลฟ์สด ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางจากสำนักนะคะ จะพาน้องโชคดีเดินทางจากสำนัก นี่แหละถนนหนทางที่น้องโชคดีเขาอยู่จะเป็นอย่างนี้ ถ้าน้ำท่วมก็จะออกไปไม่ได้ ถนนก็จะขาด เส้นทางที่น้องโชคดีอยู่กับคุณยายชีก็จะอยู่ในป่าในดง ก็จะอยู่ทุ่งนา ถ้าไม่มีรถมีลาออกไปก็ลำบาก วันนี้พ่อแม่อดีตชาติของน้องโชคดี ได้มารับตามที่เขาได้พูดไว้แล้ว นะลูกนะ โชคดีครับ คุณยายผูกแขนเราให้ได้แล้วนะลูกนะ คุณยายก็รักสงสารน้ำตาคุณยายก็จะไหลนะลูกนะ โชคดีครับ ที่อยู่อาศัยเดิมคุณยายชีลำบากหน่อยนะ ที่น้องโชคดีเขาได้มาอยู่เนี่ย น้ำจะท่วมถนนก็จะไม่ค่อยดี วันนี้ได้ออกมา พาน้องโชคดีไปคลินิกหมอ แล้วให้พ่อแม่ใหม่เข้ามารับไป ก็ญาติธรรมแม่ชีนี่แหละ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหานี่แหละ มารับไปอยู่ด้วย เขารักด้วยใจ เขาพยายามอยากจะได้ไปวันนี้ สู้ๆนะลูกนะ หนูได้ไปอยู่กับพ่อแม่แล้ว ชีมาไลฟ์สดวันนี้ จะได้พาโชคดีไปส่งที่คลินิกพ่อแม่เขาที่ชาติที่แล้วจะมารับไปเลี้ยงดูที่อำเภอไผ่บ้านไผ่ขอนแก่นนะคะ เอาลูก ลูกที่หันมานี่สิลูกคุณยายไลฟ์สดนะเนี่ยกำลังจะขับรถออกไปส่งน้องเขาไปพันแผลก่อน นี่เส้นทางที่หนูโชคดีเคยอยู่กับคุณยาย แต่ทุลักทุเลถ้าไม่มีรถก็ออกมาไม่ได้ ลำบาก วันนี้น้องโชคดีก็เลยจะได้ไปอยู่กับพ่อแม่ของเขาแล้ว มีคนมารับเลี้ยงแล้ว เห็นกระดาษไม่ได้นาน กินกระดาษละทีเนี้ย เดี๋ยวนะ น่ะ กินกระดาษแล้ว เดี๋ยวต้องเอาออกนะ เดี๋ยวจอดรถก่อน เดี๋ยวเราจะกินกระดาษแล้ว เห็นกระดาษไม่ได้ก็จะกินทุกอย่าง